นอนไม่หลับในวัยทองแมกนีเซียมช่วยได้อย่างไรสำหรับผู้หญิงทุกคนนะครับที่เข้าสู่วัยทองแล้วกำลังมีปัญหานอนไม่หลับนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเราต้องมาฟังกันก่อนครับอันที่หนึ่งเลยฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันลดต่ำลงนั่นเองครับมันเลยทำให้การสังเคราะห์หรือการสร้างสารสื่อประสาทกาบ้านะลดลงมันเลยทำให้เรานอนหลับได้ยากขึ้นและอันที่สองนะครับมันทำให้อารมณ์เราแปรปรวนเราเครียดง่ายเราหงุดหงิดง่ายด้วยนะครับเลยส่งผลทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายของเราที่เป็นฮอร์โมนความเครียดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นยิ่งนอนหลับยากขึ้นอีกที่สามครับมีอาการกล้ามเนื้อหดเกร็งจนเกิดเป็นตะคริวนะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บนอนต่อไม่ได้และอันสุดท้ายอันที่สี่ครับร่างกายแบบผ่อนคลายยากหลับช้าแล้วก็ตื่นง่ายนี่คือสี่เหตุผลของผู้หญิงวัยทองที่จะต้องเจอนะครับแล้วก็ทรมานมากร่างกายจะทรุดโทรมครับเพราะพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอนั่นเองครับแล้วอะไรครับที่จะช่วยภาวะวัยทองนอนไม่หลับได้แบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับมันจะมีแร่ธาตุตัวหนึ่งครับที่มีงานวิจัยรองรับและผมบอกเลยนะครับว่าช่วยได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือแร่ธาตุแมกนีเซียมครับฟอร์มที่เราจะต้องเลือกซื้อแล้วมาทานนะครับก็คือจะต้องเป็นฟอร์มที่แบบ organic form เท่านั้นครับโดยฟอร์มที่เราจะต้องไม่กินเด็ดขาดนะนั่นก็คือรูปแบบแมกนีเซียม inorganic มันจะดูดซึมต่ำมันจะระคายเคืองทางเดินอาหารและจะทำให้ท้องเสียครับแต่แมกนีเซียม organic form อันนี้แหละครับมันมีงานวิจัยมีความปลอดภัยโดยแมกนีเซียมออร์แกนิกนะครับมันจะมีอยู่ห้าฟอร์มที่ผมแนะนำโดยตรงเลยครับโดยฟอร์มที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่าแมกนีเซียมบิสไกซิเนตตัวนี้นะครับมันจะช่วยผู้หญิงวัยทองโดยตรงโดยมันจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างสารสื่อประสาทกาบ้าในสมองจะทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายและมีงานวิจัยพบว่าทานแมกนีเซียมบิสไกซิเนตต่อเนื่องเจ็ดวันครับจะช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังลดการเกิดตะคริวนะครับได้ดีมากๆนะครับยังมีอีกสี่ฟอร์มที่เหลือนะครับที่จำเป็นกับร่างกายมากๆก็คือแมกนีเซียมกลีเซโรฟอสเฟตแมกนีเซียมซิเตรตแมกนีเซียมมาเลตและแมกนีเซียม amino acid chelate รวมกันทั้งหมดมีอยู่ห้าฟอร์มนะครับมันจะช่วยนะครับตั้งแต่สมองหัวใจและหลอดเลือดบำรุงกระดูกให้แข็งแรงนะครับและก็บำรุงกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายมีแรงและยังช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีอีกด้วยแมกนีเซียม organic form ทั้งห้าฟอร์มนี้นะมีอยู่ใน Mag ไฟ by เภสัชกร เอ็กซ์ แล้วครับเพียงแค่เราทานเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้สุขภาพร่างกายทั้งหมดที่ผมได้พูดมาดีขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงในวัยทองครับและสำหรับช่วงแรกนะครับผู้หญิงวัยทองผมแนะนำทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดนะครับติดต่อกันสามเดือนครับแล้วค่อยปรับลดลงมาเหลือเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดต่อเนื่องครับเพราะร่างกายต้องใช้แมกนีเซียมทุกวันครับ